สวัสดีครับ วันนี้อากาศ มันร้อนอยู่กับผมอาร์มครับ อ่ะพอไอตามันไม่มา ไอตาแคมมันไม่มา มันไม่มาก็เลยทำคลิปคนเดียว เดี๋ยวอันนี้อากาศมันร้อนมากนะครับ วันนี้ทำคลิปไอ้นี่คือคลิปสุดท้ายของผมนะครับ คลิปสุดท้ายของผม ถ้าถ้าไม่มีใครติดตามก็ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน ให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีอะไรมาก ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ นี่ครับ ดูอาหารนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู แป๊บหนึ่งวางกล้องให้ก่อนแป๊บหนึ่ง ดู เฮ้ยเดี๋ยว อาหารแมวอยู่แค่เนี้ย ดูแมว ดูแมวผมกินดิ มีแค่นี้ อาหารมันจะหมดอยู่แล้ว โอ้โห อากาศมันร้อนน่ะ มันช่วงนี้มันร้อนช่วงนี้ร้อนมาก ทำคลิปก่อน กินน้ำก่อนแป๊บนึง เสียง เสียงอะไรเอะอะโวยวายอะไรอยู่ข้างนอก อยู่ อยู่แถวเมืองแถวนั้นบ่ ดังใกล้ๆบ้านเลยเฮีย มาถามผู้ชมเลยว่า แป๊บนึง นี่คือคลิปสุดท้ายที่ผมลงไว้นะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ ให้กำลังใจนะครับ